หมูเค้กสี่ตัวลูก เป็ดสี่ตัว นั่งให้เรียบร้อยค่ะ
ครูคะหนูให้โน่นั่งตักลูกหนึ่งสองสาม
สี่ตัวนะลูก
ห้าตัว ห้าตัว
มีคนจะช่วยหมูเค้กไหม อ่ะสุรพัฒน์ สุรพัฒน์มาช่วยพี่หมูเค้กหน่อย
ไม่รู้เรื่อง
หมูเค้กเอาเป็ดตัวเองออกไปก่อน
ปลาฉลาม
เอาเป็ดตัวเองออกไปก่อน
ตัวใหญ่
นั่งให้เรียบร้อยค่ะ
คุณคะปลาฉลามตัวใหญ่
สุรพัฒน์ พี่หมูเค้กเก็บเป็ดของตัวเองใส่ไว้ที่เดิมก่อน สุรพัฒน์หยิบออกไปสี่ตัว
ตัวแล้ว
หนึ่ง
เข้าบ้านดีกว่า
สอง เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วเหรอลูก ไม่เป็นไรขยับมาใครจะมาช่วยอีก
หนู
พัทลินพัทลิน สุรพัฒน์มานั่งตรงนี้ก่อน มาดูก่อน เอาเก็บก่อนพัทลินจะมาช่วย พัทลินนะพัทลินคนเดียวพัทลินช่วย จัดการเลยพัทลินเอาเลยสี่ตัวลูก ใช่ไหม ใช่ไหมสามคนแล้วไม่ใช่ใช่ไหมใครจะมาช่วยอีก ว่าวัฒนะคนอื่นถอยพี่ถอยออกมา วัฒนะมาช่วยหน่อยสี่ตัวนะลูกสี่ตัวช่วยกันหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย เขาปั้นกอดอก หมูเค้กกอดอกพัดสุรพัฒน์กอดอกดู ถูกยังลองช่วยกันนับสิ
1 2 3 4
ถูกต้องปรบมือให้วัฒนะหน่อย